คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผม มาดูใบแรกก่อนนะครับผมของอาจารย์โซยุนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้รับ กินนะผม2ตัวบนนะครับผม40นะครับ41นะครับ42 43 44 45 46 47 48แล้วก็49นะครับ ให้ดับ2ตัวบนงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ ของ ดับ2ตัวบนนะครับของอาจารย์โซยุ มาดูอีกใบนะผมของ เทพบันลือนะผมสูตรขั้นเทพนะครับงวดที่แล้วนะผมอาจารย์ให้ดับขาดบน3นะครับผ่านนะครับผมหวยออก994นะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับขาดบน8และ9นะครับ ไม่มี8ไม่มี9มา หลัก110หน่วยบนงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมของอาจารย์เทพบันลือนะครับ มาดูอีกใบครับผมดับ ขาดบนนะผมของ อาจารย์มะลินะครับผมงวดที่แล้วผมอาจารย์ให้ดับขาดบน2นะครับ หวยออก994นะครับผมดับผ่านนะครับ งวดนี้ผมอาจารย์ให้ดับขาดบน1นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมของอาจารย์มะลินะครับ มาดูอีกใบนะผมของอาจารย์มะลินะครับผม งวดที่แล้วผมอาจารย์ให้ดับขาดบน9นะครับผมหลุดนะครับหวยออก994นะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับขาดบน2นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมของอาจารย์มะลินะครับ มาดูอีกใบนะผม ของ Apple นะครับ งวดนี้ให้ดับ ขาดบนนะผม1 3 และก็9นะครับ งวดนี้ไม่มี1ไม่มี3ไม่มี9นะครับมาบนนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผม ของอาจารย์ Apple นะครับ มาดูอีกใบครับผม ดับขาดบนนะครับผมของอาจารย์เฉินหลงนะครับ งวดนี้นะครับผมอาจารย์ให้ดับขาดบน5นะครับ ดับขาดบน5นะครับเก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมของอาจารย์เฉินหลงนะครับผม JK นะครับ มาดูอีกใบครับผมของ ดับ10บนนะครับผมของอาจารย์9นะครับ งวดที่แล้วนะครับผม อาจารย์ให้ดับ10บนนะครับผม1แล้วก็6นะครับผมผ่านนะครับผมหวยออก94นะครับ งวดนี้ผมอาจารย์ให้ดับ5แล้วก็0นะครับ10บนนะครับ แล้วอาจารย์ให้ดับหน่วยบน4แล้วก็8นะครับ ดับหน่วยบน4แล้วก็8นะครับผมเก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมของอาจารย์9นะครับผมหรือหมวกขาวนะครับ มาดูอีกใบนะผมของดับกิเลสนะครับ งวดนี้ผมอาจารย์ให้ดับ ขาดบน5นะครับ ไม่มี5มานะครับผมหลัก110หน่วยบนงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมของดับกิเลสนะครับ มาดูอีกใบนะผม ดับ2ตัวล่างนะครับผมของอาจารย์โซยุนะครับงวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับ2ตัวล่างมานะครับ20นะครับ21นะครับ22 23นะครับ24 25 26 27นะครับ28แล้วก็29นะครับ ดับ2ตัวล่างงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมของดับ2ตัวล่างของอาจารย์โซยุนะครับ มาดูอีกใบครับผมดับขาดล่างนะผมของอาจารย์โซยุนะครับผมหรือ ดับ ตะวันนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับขาดล่าง4นะครับ ดับขาดล่าง4นะครับ ไม่มี4มาล่างนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมของอาจารย์โซยุนะครับดับตะวันนะครับ มาดูอีกใบนะผมดับขาดล่างนะผมของอาจารย์เทพบันลือนะผมสูตรขั้นเทพนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับขาดล่าง1นะครับผ่านนะครับหวยออก84ล่างนะครับงวดที่แล้ว งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับขาดล่าง4นะครับ ไม่มี4มาล่างนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมของอาจารย์เทพบันลือนะครับสูตรขั้นเทพนะครับ มาดูอีกใบนะผมดับขาดล่างนะครับผม ของนายก้านทูบนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับขาดล่าง5นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมของ ดับขาดล่างนะครับผมของนายก้านทูบนะครับ มาดูอีกใบนะผมดับ2ตัวล่างนะครับของอาจารย์พิมมี่นะครับ งวดที่แล้วนะผมอาจารย์ก็ให้ดับผ่านนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับ2ตัวล่างมานะครับ07นะครับ16นะครับ25นะครับ34นะครับแล้วก็89นะครับ ดับ2ตัวล่างงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมของอาจารย์พิมมี่นะครับ มาดูอีกใบครับผมดับ ขาดล่างนะครับผมของอาจารย์เฉินหลงนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับขาดล่าง5นะครับ ไม่มี5มาล่างนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมของอาจารย์เฉินหลง JK นะครับ มาดูอีกใบนะครับผม ของอาจารย์เบิ้มเบิกบานนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับขาดล่างมานะครับ0แล้วก็3นะครับ ไม่มี0และ3มานะครับงวดนี้ งวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้ดับผ่านทั้ง2ใบนะครับ งวดนี้อาจารย์ให้ดับ0แล้วก็3นะครับผมไม่มี0มี3มาล่างงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมของอาจารย์เบิ้มเบิกบานนะครับ มาดูอีกใบครับผมของดับนินจานะครับของอาจารย์โซยุนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับขาดล่างมานะครับ02นะครับ06นะครับ11นะครับ17นะครับ20นะครับ28นะครับ39นะครับ93นะครับ40นะครับ48นะครับ51นะครับ57นะครับ62นะครับ66นะครับ73นะครับ75 84แล้วก็95นะครับให้ดับ2ตัวล่างงวดนี้นะครับ มาดูดับ2ตัวบนนะครับอาจารย์ให้ดับ2ตัวบนมานะครับ03นะครับ07นะครับ10นะครับ12นะครับ21นะครับ23นะครับ30นะครับ36นะครับ49นะครับ94นะครับ52 58นะครับ65นะครับ67นะครับ76นะครับ78นะครับ81แล้วก็85นะครับ ให้ดับ2ตัวบนงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมของดับ2ตัวบน2ตัวล่างนะครับของอาจารย์โซยุนะครับหรือดับนินจานะครับ มาดูอีกใบนะผมของอาจารย์โซยุนะครับหรือโซยุสั่งดับนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับ2ตัวบนมานะครับ00นะครับ07นะครับ10นะครับ16นะครับ22นะครับ23นะครับ36นะครับ38นะครับ44นะครับ49 50นะครับ52 65 66 72 78นะครับ81 88แล้วก็94นะครับ ให้ดับ2ตัวบนงวดนี้นะครับ มาดูดับ2ตัวล่างนะครับผมอาจารย์โซยูให้ดับ2ตัวล่างมานะครับ00นะครับ02นะครับ11นะครับ13นะครับ20นะครับ26 39 93 42 48 55 57 66 68นะครับ71 75 84แล้วก็97นะครับ ให้ดับ2ตัวล่างงวดนี้นะครับท่านผู้ชม เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมของอาจารย์โซยุนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์นะผมกดแชร์ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ